โครงการนี้อาจจะไม่ใช่โครงการที่ใหญ่ที่สุด แต่โครงการนี้เรียกได้ว่าเป็นปอดและเป็นโอโซนแห่งย่านแบริ่งค่ะ หลายๆคนบอกว่าโครงการนี้มีส่วนกลางที่ร่มรื่น แล้วก็ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ค่ะ จริงๆแล้วโครงการนี้เปิดมาแล้ว 2 ปี แต่ว่าณตอนนี้นะคะ เขามีโปรเจกต์ลดปิดตึก โปรเจกต์นี้จะมีอะไรดีๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตอนนี้นะคะ พาขึ้นมาชั้นบนนะ แก ตอนนี้ฉันอยู่ภูเก็ต สวัสดีค่ะ พบกับพี่ยุ้ยเกตลิสนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ยุ้ยพามาที่โครงการหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ เขา inbox มาบอกพี่ยุ้ยบอกว่าเขาทำงานมาอยู่แถวโซนบางนาค่ะพี่ยุ้ย ทีนี้เขาเห็นโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ที่เขามีโปรโมชั่นเซลล์ปิดตึกนะคะ ซึ่งเซลล์ปิดตึกเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย หนูจะซื้อดีไหมนะคะ หนูอายุงาน 3 ปีแล้วนะคะ พี่ยุ้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยซื้อดีไหมเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราจะซื้อหรือว่าเราจะทำอะไรเราต้อง survey ค่ะ พี่ยุ้ยเนี่ยเป็นสาย survey อยู่แล้วนะคะ ทุกๆครั้งถ้าเรา survey นะคะ เราจะต้องก่อนตัดสินใจเราต้องดูว่าเราจะซื้อหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ยุ้ยจะพามาดูทำเลส่วนกลางห้องไซส์ 27 แล้วก็ 22 ซึ่งห้องที่เขากำลังจะปิดตึกกัน ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 20 กว่าห้องเท่านั้นเองนะคะ ตามพี่ยุ้ยมาเลยค่ะ โครงการยูนิโอสุขุมวิท 72 นี้นะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่มีทำเลที่ดีค่ะ ไม่ไกลจากรถไฟฟ้านะคะ จากสถานีแบริ่งก็ประมาณ 600 เมตร ถึงตัวโครงการค่ะ หรือว่าถ้าใครสามารถที่จะอยู่ตรงปากซอยเลย ปากซอยสุขุมวิท 72 เดินเข้ามาเนี่ยแค่ 250 เมตร เท่านั้นเองก็ถึงโครงการแล้ว ใครที่ขับรถนะคะ ก็ออกจากโครงการเนี่ยเลี้ยวติดเดียวนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็ถึงทางด่วนแล้ว หรือบางคนที่ใช้รถไฟฟ้าค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ ถึงอโศก ซึ่งมีแยก MRT รถไฟฟ้าเชื่อมด้วยนะคะ แล้วบางคนอาจจะต่อจากอโศกไปอีกสักประมาณ 10 นาทีกว่าๆนิดๆก็ถึงสยามแล้วสามารถเดินช้อปปิ้งได้อย่างสบายๆค่ะ โครงการนี้นะคะเขามีอยู่ 2 เฟสค่ะ เฟส 1 ขายหมดแล้ว 5 ตึกนะคะ เฟส 2 ที่พี่ยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือขายเกือบหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่าห้องเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่พามาดูที่ส่วนกลาง อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคอนโดนี้นะคะ ก็เป็นคอนโดแนว low rise ส่วนกลางเขาจะร่มรื่น แล้วก็มีอยู่พื้นที่ด้วยกันประมาณ 2 ไร่นะคะ 3,800 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่เขาเยอะมากนะคะ ลักษณะที่บอกว่าเป็นรีสอร์ทเนี่ยอย่างที่เห็นเนาะส่วนกลางเนี่ยสระว่ายน้ำจะเป็นแนวแบบว่าเป็นแนว beach นะคะ แต่ความยาวของสระนะคะ มันก็จะยาวไปถึงตรงนู้นประมาณ 43 เมตรนะคะ ส่วนความกว้างเนี่ยกว้างสุดคือ 15 เมตร อย่างที่คนเห็นเลยเนาะ เห็นไหม บางห้องเนี่ยสามารถที่จะลงจากสระเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดลงจากห้องนะแล้วก็มาอยู่ที่สระได้เลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยลักษณะที่นั่งนะพี่อยากจะบอกเลยบอกว่าถ้าตรงด้านนี้นะ ถ้าเรานั่งนะแล้วก็บอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำมาใช่ไหมผูกผมมาแล้วก็มีน้ำผลไม้มาตั้งสักแก้วหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปจิบน้ำผลไม้เบาๆนะเพื่อนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่แกมาเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศมันจะดูแบบสไตล์รีสอร์ทอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item หนึ่งจุดเด่นของโครงการยูนิโอสุขุมวิท 72 ค่ะ อ๋อ อย่างนี้ลูกบ้านก็เข้ามาซักผ้าในนี้ได้เลยใช่ป่ะคะ มี2เครื่องแล้วก็มีตู้อบ หยอดทีเท่าไหร่คะเนี่ย ไซส์22 นะ ดูเหมือนเล็กนะ แต่ว่าพอเอาห้องจริงอ่ะมันกว้างมากทุกคน ห้องนี้นะคะก็คือห้องไซส์ 22 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นห้องไซส์ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ พี่พามาดูห้องเปล่าคำว่าห้องเปล่าคือห้องที่ยังไม่แต่งนะ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าห้องที่ยังไม่แต่งฉันหิ้วกระเป๋ามาฉันจะได้ของแบบนี้เลย มีโซฟา มีที่วางทีวีนะคะ มีตู้รองเท้า ห้อง 22 กับห้อง 27 แตกต่างกันแค่ไซส์แค่นั้นเอง แต่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้เหมือนกันนะคะ โต๊ะกลางเตียง 5 ฟุตนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้านี่ก็ให้โต๊ะเครื่องแป้งทุกอย่างได้เหมือนของ จริงๆเลยนะคะ ที่เราไปดูในห้องตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องตัวอย่างไซส์ 22 กันค่ะ พอแต่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ พอมันแต่งแล้วมันก็ดูเป็นเต็มอ่ะดูเต็ม โซฟาตัวนี้นะคะ 1.50 เมตรเนาะตรงนี้กว้าง 1.40 เมตรนี่คือปูเสื่อโยคะนอนเล่นได้เลยนะคะ พื้นจะเป็นพื้นลามิเนต 8 มิลนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ห้องนี้นักลงทุนซื้อไว้เยอะมากนะ เนื่องจากว่าเขาปล่อยเช่าได้อยู่ที่ 7,000 ถึง 7,500 นะ ห้องไซส์แบบนี้นะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีครบให้หมดแล้ว ครัวนี่เหมือนกัน เป็นแบบนี้เลย เป็นลิ้นชักนี่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยบางทีคนจะแบบหูเก็บของเยอะๆ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้หยิบใช้ แต่มันมีตัวนี้ขึ้นมามัลติฟังก์ชันมันก็จะช่วยให้เก็บของหยิบของได้ง่ายขึ้น เราก็จะได้ใช้งานมันได้ง่ายขึ้น ที่พี่ชอบมากตากล้องตามมาดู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 นี่นี่นี่ดิฉันชอบตรงนี้มาก ตรงนี้เขาเรียกว่าธรณีประตูนะธรณีประตูเนี่ยข้อดีก็คือมันจะสามารถที่จะกันน้ำเวลาผู้หญิงทำความสะอาดอะไม่ชอบให้น้ำเลอะออกมาข้างนอกเนาะมันจะกันน้ำได้ดีนะคะ ไม่ให้น้ำเลอะออกมาข้างนอกนะคะ สุขภัณฑ์เป็นของ American Standard นะคะ ตัวนี้เป็น American Standard อ่างล้างหน้านะ ส่วนสุขภัณฑ์ตัวนี้เป็นของคอตโต้ ตรงนี้มีที่วางของนะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องไซส์ 27 กันว่าไซส์ 27 เนี่ยเป็นยังไง ห้องไซส์ 27 ก็จะเหมือนมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลย มีโต๊ะกลางตัวนี้นะคะ โซฟาตัวนี้ 2 เมตร ตรงนี้นะคะนี่คือห้องจริงนะคะไซส์ 27 ซึ่งกว้างมากดูดิกว้างแค่ไหนเนี่ย ตรงนี้คือ 2 เมตรเลยนะเนี่ย 2 เมตร เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องไซส์ 27 ที่เขาตกแต่งแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ห้องนี้สูง 2 เมตร 60 ความกว้างนะ กว้างจากตรงนี้นะ ไปถึงด้านนู้นนะ 5.4 เมตรนะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งคือที่แบบว่าชอบอย่างที่บอกนะคะ ห้องไซส์ 27 ตรงนี้คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนที่ชอบเรื่องรองเท้าเยอะ ๆ นะคะ อันนี้สามารถที่จะใส่ได้ 12 คู่ตรงนี้นะ ส่วนอีกกล่องเนี่ยชั้นข้างบนเนี่ยมีกี่ชั้น รองเท้า 24 คู่คุณมีไหม ถ้าคุณมีคุณใส่ตู้นี้ได้เลยนะคะ ส่วนตู้ทีวีอันนี้กว้าง 1.5 เมตรนะคะ ถือว่าใหญ่เลยทีเดียว อีกอันหนึ่งที่เขาให้มาก็คือตัวนี้ค่ะ 60 คูณ 60 นะ แต่ว่าอันนี้คือพอมันกางออกมาแล้วเป็น 60 คูณเมตร 20 นะคะ แล้วอยากจะบอกว่าห้องไซส์ 27 เนี่ยที่มันโดดเด่นมากๆ ตอนนี้คือมันทำเป็น one bedroom ได้ เพราะว่าเขาจะมีกระจกบานนี้ค่ะ เห็นไหม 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 กั้นห้อง ส่วนที่ให้อันหนึงก็คือเตียง 5 ฟุตนะคะ เตียงให้เตียงแต่ว่าที่นอนซื้อเองนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่า I love อีกแล้ว คือมันดี มันดี ดีดีดี นี่ คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย multifunction เห็นไหมว่ามันเลิศมาก นี่ไง ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรามีตู้สูงๆเราก็จะแบบว่าหูแขวนยาก แขวนยากดิฉันก็จะแขวนอ่ะดิฉันก็จะแขวนนี้อ่ะไปเก็บนะคะข้างบน เออชอบ อันนี้คือชอบ อันนี้คือตู้เสื้อผ้าสูงถึงฝ้าเลยนะโต๊ะเครื่องแป้งกระจกสูงชะลูดเลย ซื้อสตูมาอย่างเดียวก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้เลย อีกอันหนึ่งสิ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือ กระจกเนี่ยเขาให้กระจกมุม ห้องเนี้ยเขาจะให้พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันค่ะ อ๋อ อีกอันนึงนะ ที่จะบอกว่าเป็นจุดเด่นของอันนี้ก็คือ ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมนี้นะ สูง2เมตร20 เดี๋ยวดิฉันวัดก่อน ดิฉันก็คือจะมากับว่าตลับเมตรนะ ตลับเมตรต้องติดตัวไปตลอด ถ้าใครมา survey นะ อันนี้คือ 90 เซน 90 เซนเนี่ยสามารถที่จะซื้อประตูมาได้ ตรงนี้ความสูงเนี่ย2เมตร20 2เมตร20กับ90 เซนซื้อประตูมาปิดกั้นได้ เปิดมาเป็นครัวค่ะ เชิญมาที่ครัวนะคะ ครัวก็อย่างที่บอกเหมือนกันนะคะ ให้เหมือนกัน ให้เหมือนกับห้องไซส์ 22 นะคะ อันนี้คือ I love ตรงนี้ก็คือเหมือนกันค่ะ วางเครื่องซักผ้าแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปแบบนี้ พอเข้ามาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยเหมือนกับห้องไซส์22 American Standard นะคะคอตโต้ตัวนี้เป็นกระจก3บาน ห้องน้ำก็ถือว่าไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่กำลังดีนะคะเอาละค่ะเรามานั่งสรุปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะหลายๆคนมักจะชอบถามพี่ยุ้ยนะคะว่าเวลาพี่มาดูคอนโดเนี่ยว่าโครงการนี้ดีไหมดีไหมพี่ยุ้ยเหมาะกับหนูไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคำว่าโครงการนี้ดีไหมมันอยู่ที่ว่ามันเหมาะกับใครมากกว่าเรามาดูว่ามันเหมาะกับใครอันที่หนึ่งนะเหมาะกับคนที่ทำงานอยู่โซนบางนานี้นะคะแล้วก็อยากจะเข้าเมืองด้วยรถไฟฟ้าที่การเดินทางสะดวกแล้วก็ไม่ไกล2เป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่พร้อมจะโอนเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นค่ะว่าถ้าโอนภายใน15วันนี้นะคะหรือทำการโอนเนี่ยคุณจะโอนฟรีไม่เสียค่าโอนนะคะจองเพียงแค่999 บาทแค่นั้นเองนะคะเรามาดูแยกห้องกันดีกว่านะคะถ้าเป็นไซส์22นะอย่างที่พี่พาไปดูส่วนมากไซส์22ค่ะนักลงทุนจะกว้านซื้อหมดเลยเพราะเนื่องจากว่าไซส์22นั้นมีราคาค่าเช่าที่ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็ราคาต้นทุนที่ซื้อเนี่ยตอนนี้ไซส์22นะคะโปรโมชั่นอยู่ที่ 1.59 ถึง 1.79 ล้านนะคะค่าเช่าไซส์22 จะอยู่ที่ 7,000 ถึง 7,500 วิธีการคำนวณยิวนะคะเอา 7,000 คูณ 100 คูณ 12 หารด้วยราคา 1.6 เอากลมๆนะมันจะได้ยิวประมาณ 5.25% ถือว่าเยอะเลยทีเดียวส่วนไซส์ 27 ค่ะเป็นไซส์ที่เหมาะกับการที่อยู่เองเพราะว่าฟังก์ชันต่างๆมันมีความกว้างมันมีการแบ่งห้องให้แล้วก็มีทุกอย่างที่คุณสามารถยกกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะไซส์ 27 เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 เพราะว่าห้องเขาราคาเริ่มต้นณตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1.89 ล้านค่ะเหมาะกับคนที่อยากหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะโอนยิ่งดีเลยค่ะพร้อมข้อมูลคุณมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็พร้อมทุกอย่างก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องพี่ยุ้ยด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่พาไปดูโครงการไหนอยากจะฟันธงหรืออะไรยังไงนะคะให้บอกกันมาใต้คลิปนี้นะคะเราเข้ามาคุยกันใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะโครงการนี้ดียังไงเข้ามาคุยกันได้ค่ะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะใครที่อยากจะไป survey อย่าลืมนะคะต้องมีตลับเมตรไว้ข้อดีของมันนะคะมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยรู้สัดส่วนทุกอย่างจริงๆได้เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่วิลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ